สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่ออกลามกลามกหน่อยนะครับ กับ อาจารย์โอบ้านครูเทพนิมิตนะครับ ก่อนที่จะปลุกเสกนะครับ เราจะมาถามก่อนครับอาจารย์โอครับว่า คาถาทำไมมันฟังแล้วทะลึ่งครับ
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีแล้วก็กัลยาณมิตรก็ดีท่านที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อศาสนพิธีนะครับที่จริงแล้วทำไม
ครับ
ถ้าย้อนไปถึงครูบาอาจารย์ระดับผู้อาวุโสนะครับอาวุโสใช้คำว่าอาวุโสที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านตั้งแต่อายุแปดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบ ห้าสิบจนถึงปัจจุบันนี้แม้กระทั่งเป็นพระก็ดีแม้กระทั่งเป็นฆราวาสก็ดีอะเนาะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมวิชาต้องเอาคำตาลึกมาพูดที่จริงแล้วไอ้คำตาลึกเนี่ยมันเป็นคำดั้งเดิมของ เป็นคำดั้งเดิมของกามสูตรา ทำไมถึงทำไมถึงคาถาสายเสน่ห์ทำไมถึงเอาวิชาตาลึกมามาต้องใส่ที่จริงแล้วเนี่ยถามว่าเราทุกคนเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยต้องการต้องการที่อยากจะแจ้งเกิดถูกต้องไหม
ครับผม ครับ
แจ้งเกิดแล้วก็อยากจะปัง แล้วก็อยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะมีแต่ที่จริงแล้วการเกิดที่แท้จริงเนี่ยการเกิดของสิ่งมีชีวิตก่อนที่จะเป็นสิ่งของหรืออะไรก็ดี
ครับ ครับผม ครับ
มันต้องเกิดมาเป็นผู้ที่ต้องการก่อนก็คือเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นเราก่อนการที่เกิดมาเป็นเราเนี่ยถ้าพ่อแม่ไม่เอากันมันก็ไม่มีเราไง
ครับผม
ก็เลยก็เลยถ้าเป็นภาษาใต้ก็บอกว่าถ้าเป็นคาถาเด็กอ่อนเนี่ยหรือว่า O R O A O A O R เมตตาพุทโธที่จริง
ครับผม
O เนี่ย O เนี่ยแปลว่าอวัยวะ
ครับผม
ที่จริงตัวผู้ตัวเมีย O R เนี่ยเป็นเป็นตัวอ่าตัวก็เรียกว่าตัวของผู้ชายนะครับ O A เป็นของผู้หญิงหรือว่าพุทโธแปลว่าอาจจะอุปเทขึ้นมาเป็นพ่อกับแม่ก็ได้
ครับผม ครับผม
แล้วก็อีกับดอเนี่ยกระดอแปลว่าพ่อหีแปลว่าแม่
ครับ
แต่ทำไมถึงบอกว่าณดอล่อหีณอีล่อดอก็คือเปรียบเสมือนก็คือเอากันล่อเนี่ยแปลว่าเอากันถ้าพูดแบบบ้านๆเนี่ยก็คือเย็ดกัน
ครับ ครับ
ถ้าไม่เย็ดกันเนี่ยมันไม่มีเรามันไม่มีลูกมันไม่มีเผ่าพันธุ์
ครับผม
ก็เลยการที่เราจะแจ้งเกิดได้หลังจากการพ่อกับแม่เนี่ยก็เรียกว่าปฏิสนธิปฏิสนธิก็คือเอากันนี่แหละ
ครับผม ครับ
นะครับเล่าแบบบ้านๆว่าปฏิสนธินี่คือเป็นวิชาของกามสูตราของปัตตมังกำเนิดโลกิยะก็คือการเวียนว่ายตายเกิดของสิ่งมีชีวิต
ครับผม ครับ
นี่เองนะครับทำไมต้องเอาหีกับดอมาพูดเพราะหีกับดอมันมาก่อนเราไง
ครับผม ครับผม
ก็พูดพูดสั้นๆว่าหีกับดอมันมาก่อนลูกไง
ครับผม ครับผม
ก็อีแปลว่าแม่กับดอแปลว่าพ่อไง
ครับผม
อย่างก็บอกอวิชชาอวิชชาที่แท้จริงของการเวียนว่ายตายเกิดก็คือหีกับดอนี่เอง
ครับผม
นะครับ
อาจารย์ครับ ที่ทะลึ่งทะลึ่งนี่ทะลึ่งขนาดไหนครับ
ที่ตาลึ่งเนี่ยการลึ่งขนาดไหนที่จริงแล้วไอ้คนเอากันเนี่ยมันเป็นเรื่องตาลึ่งแต่ทำไมถึงก็บอกว่าตาลึ่งก็เป็นอะไรที่มันมันมันไม่ใช่ มันเป็นอะไรที่มันยังไงอ่ะไอความตะลึงเหล่านี้ที่เขาบอกว่าตะลึงเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในอีกมุมหนึ่งของกามสูตรของในยุคของสภาวะของคำว่าปัจจุบันแต่ที่จริงสมัยก่อนอาจารย์โอคือถ้าพูดถึงเราความจริงเนี่ยเราเกิดมามันไม่มีเสื้อผ้าใส่แค่เราเอามาใส่ทีหลัง
ครับ อ๋อแต่ก่อนนั้นแต่ก่อนสิ่งเหล่านี้ไม่ทะลึ่ง
เพราะคน มันมันตะลึงได้ไงอ่ะมัน
แต่ก็นี่อย่างเหมือนคำครับว่า
ยังไม่ตะลึง
คำว่าโยนีเนี่ยไม่ทะลึ่ง
มันไม่ตะลึง
โยนีเอ่อโยนีไม่ทะลึ่ง
โยนีแปลว่าน้องหญิง
อ่า
ของผู้หญิงอ่ะก็เรียกว่าน้องหญิงแต่แต่ว่าสีวลึงอ่ะแปลว่าน้องชาย
อ่า อ่า อ่า
แต่แต่ในวิชาทำไมก็มันก็มีโยนีแล้วก็ในระบบสวดมันมีโยนีกับสีวลึงไงแต่สีวลึงโยนีมันเป็นตัวแทนของมหาเทพกับ
ครับ
พระแม่
ครับผม
ก็พระแม่ก็เรียกว่าโยนี
อ่า
โยนีมันแปลว่าน้องหญิงน้องหญิงแปลว่าของผู้หญิง
ครับ
แต่ทำไมของสายกษัตริย์ไปถึงเรียกว่าองค์ชาติล่ะ
ครับ
ก็เพราะนี่เอง
อ่า อ๋อ
ก็ไม่มีที่มาที่ไปของชั้นวรรณะ
ครับผม
ของในราชาศัพท์มากกว่าแต่ไอ้คาถาอีกับดอมันเป็นคาถาพื้นบ้านดั้งเดิมไหม
ครับ เป็นคาถาพื้นบ้านเลย
ก็ก็พื้นบ้านดั้งเดิมเป็นคำพูดดั้งเดิมคำว่าหีเกิดมาได้ยินคำว่าหีกับดอแล้ว
ครับ
แต่ครูบาอาจารย์พอลุกพอเด็กนักเรียนพูดคำว่าหีว่าดอที่โดนตบปากอาว่าตาลึ่งแต่หลักความจริงของพวกนี้เป็นของสงวนลิขสิทธิ์
ครับ
มันเป็นของสูงมันไม่ใช่ของต่ำอย่างที่คนเข้าใจกันในอวัยวะเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นของที่อยู่ตรงกลาง
ครับ
ทำไมถึงอยู่ตรงกลางลองลุกขึ้นยืนดิว่าอ่ำมันอยู่ระหว่างกลางกับหลักฝ่าเท้ากับหัวไหม
มันอยู่ตรงกลางพอดี
ก็อยู่ตรงกลางตัว
ครับ
ก็เราคิดดูดิว่าอ่ำอ่ะกับอีอยู่ตรงกลางตัวไหมมันเป็นอวัยวะอวัยวะที่อยู่กึ่งกลาง และทำไมถึงเอาอีกับคำว่าเอาคำว่าหีกับดอมาใช้ในวิชาของกรรมมาตรวจตราเพราะมันเป็นคำพูดดั้งเดิมไง
ครับ ครับ
ตั้งแต่นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเราขึ้นบันไดเนี่ยเราต้องขึ้นตั้งแต่ขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ ครับ
ถ้าพ่อแม่ไม่มีอะไรกันมันก็ไม่มีก้อนเลือดไง
ครับผม
เพราะมันสามารถอธิบายได้ว่ากามาสูตรมันคืออะไร
ครับ
เรามาจากไหนอธิบายได้หมด
ครับ
ของกามาสูตรา
อาจารย์ไปเรียนไปเรียนหรือไปอ่านวิชาใครบ้างครับที่เสกของ
ถามว่าถามว่าเราเรียนมาปอเป็นสังเกตแต่มันแตกฉานด้วยชีวิตประจำวันด้วยความรู้ที่เราได้นั่งสมาธิและพินิจพิเคราะห์พิจารณาและปัญญาเกิด
อ่า ครับ
เพราะว่าแม่องค์นี้ก็คือปั้นขึ้นมาเองด้วยด้วยนิมิต
อันนั้นอันนี้ที่เห็นด้านหลังนั้นคือแม่อะไรครับอาจารย์
เป็นแม่เศรษฐีหรือแม่กำเนิดเทพนิมิต
แม่พระแม่เศรษฐีหรือแม่กำเนิดเทพนิมิต
ที่จริงแล้วเป็นภาคของภาคหนึ่งของพระแม่ ตีศักติตีศักติก็มีพระแม่อุมาพระแม่กาลีพระแม่รัศมีนี่แหละ
ครับผม
แต่นี่คือเป็นภาคหนึ่งของแม่กาลีแต่เป็นภาคของกามาสุตรากามาสุตราผู้อยู่เหนือการเวลาผู้อยู่เหนือโลกเพราะเป็นผู้สร้างโลกไง
ครับผม
ผู้สร้างโลกสร้างตัวผู้ตัวเมียให้มาเอากันก็ผ่านจากแม่กามาสุตรานี่แหละ นั้นก็ไม่มีพระอรหันต์ไม่มีพระสัมมาไม่มีเจ้าชายสิทธัตถะถ้าไม่มีหีกับดอ
ครับผมนี่นะครับ
จะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ถ้าไม่ผ่านจากกามมาสุตราไม่ผ่านจากการเวียนว่ายตายเกิดมาเป็นไปไม่ได้มันต้องผ่านจากการเกิด
ครับ ครับผม ครับ
แต่จะตายไปไหนนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
สิ่งที่สูงสุดของกามสุตราก็คือแม่องค์นี้
ครับ
คือแม่กำเนิดเป็นแม่ผู้อยู่เหนือกาลเวลาคือหรือว่าเป็นภาคหนึ่งของแม่กาลีนี่แหละ
ครับผม อาจารย์ครับวัตถุมงอะไรอันนี้เขาเรียกว่าวัตถุมงคลหรือเครื่องรางในมุมมองอาจารย์
ที่จริงแต่ว่าวัตถุมงคลหรือเครื่องรางจะเรียกว่าวัตถุมงคลก็ได้เครื่องรางก็ได้
ครับ
เพราะเพราะเพราะเป็นตัวแทนของคำว่าแม่
ครับ
แต่ทำไมแม่นั่งต่างขาแต่ทำไมต้องมีอวัยวะเพศผู้ชายอวัยวะเพศผู้หญิง
ครับ
ก็อาจารย์โอบอกแล้วอวัยวะมันมีสองตัว
ครับ
ถ้าไม่มีหีกับดอมันก็ไม่มีเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตไม่ว่ามนุษย์หรือสรรพสัตว์
อ่า
แต่เทวดาก็ไม่สามารถที่จะเสพสมเหมือนมนุษย์ได้เพราะเทวดาก็ไม่มีอาการไม่มีเนื้อหนังมังสัง
อ๋อ
ไม่มีอาการสามสิบสองไม่มีกายธาตุทั้งสี่มีแต่วิญญาณ
ครับผม
วิญญาณต้าน
อาจารย์ อันนี้อันนี้ขออาจารย์ ที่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 กำลังทำเนี่ย อาจารย์เรียกอะไร
นี่อาจารย์โอเรียกว่าพระแม่เศรษฐีหรือว่าพระแม่โยนี
พระแม่เศรษฐี
หรือพระแม่โยนี
ครับ
ที่อื่นก็เรียกว่าแม่เผอหรือว่าเรียกว่าอ้างก็ดีแต่ก็แล้วแต่จะเรียก
อ่า ครับผม
อาจารย์โอก็รู้จักหมดที่เขาเรียกแต่เราเรียกว่าแม่เศรษฐีเพราะอะไรจะว่าแม่ผู้สร้างของกามตุตราทั้งหมด
ครับ
จะจนหรือจะรวยจะมั่งหรือจะมี
ครับ ครับ
จะไม่มีหรือไม่มีก็ออกมาจากแม่อันเดียวกัน
ครับ
เทวดาก็ออกมาจากแม่เหมือนกัน
ครับ
สรรพสัตว์ก็มาจากแม่ทั้งนั้นมนุษย์ก็มาจากแม่ทั้งนั้นถ้าไม่มีแม่มันก็ไม่มีเผ่าพันธุ์
ครับ
ก็เรียกว่าแม่พันธุ์เลย
ครับผม นี่นะครับ
ถ้าพูดแบบตาลึ่งก็แก้แม่โยนีหีใหญ่
อ่า
ทำไมถึงเรียกว่าแม่โยนีหีใหญ่ ก็เปรียบเสมือนแม่ผู้ยิ่งใหญ่ที่คลอดลูกออกมาครอบจักรวาลนี่ไงและถ้าไม่ใหญ่แล้วแกจะใหญ่กว่านี้
ครับผม อ่า
ก็ถ้าหีไม่ใหญ่แล้วจะออกมาได้ไงขนาดนี้
เหมือนกับที่เราไปในนะวัดน่ะเจ้าแม่โหตีเจ้าแม่เจ้ากับเจ้าพ่อโคตวย
แล้วแต่จะ ไม่รู้ว่าจะแม่เจ้าแม่หีหอมเจ้าแม่หีหลวง
<laughs> อ่า
อ่าเจ้าแม่หีใหญ่ไม่รู้ว่าเจ้าแม่ไหนก็แล้วแต่อุปเตขึ้นมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ที่อาจารย์โอตั้งชื่อว่าพระแม่องค์กำเนิดเทพนิมิตหรือว่าแม่มหารวยหรือว่าแม่หีใหญ่เนี่ยอาจารย์โอได้นิมิตเห็นว่ามันใหญ่จริงๆ
ครับ ครับ
เห็นอวัยวะเพศผู้หญิงลอยมาเห็นข้างหน้าใหญ่จริงๆก็เลยตั้งชื่อว่าแม่หีใหญ่นี่แหละ
ครับ ครับผมอันนี้สายสายถ้าเรียกเป็นเป็นต่างประเทศหน่อยนะเครื่องรางสายอีโรติก
ก็อาจจะอีโรติก
<laughs> ครับผมอาจารย์
นั่นแหละเอโร
ใครใครบูใครบูชา
อะไรนะ
อาจารย์สร้างสร้างไปแล้วใครจะบูชาพวกนี้ไป
สร้างไปไกลจะบูชาแต่ดั้งเดิมอาจารย์โอก็บูชาเพราะอาจารย์โอเชื่อว่าอาจารย์โอออกมาจากอวัยวะเหล่านี้
ครับ ครับ
ออกมาจากเราไม่ได้ออกมาทางนี้แต่นี่คือเป็นรูปลักษณ์ของวัตถุที่เราเป็นตัวแทนของคำว่าสายมูในยุคปัจจุบันแต่เป็นตัวแทนของกามสุตราก็คือแม่ผู้ให้กำเนิดทำไมต้องยืนต่างขา
ครับ ครับ ครับ
ทำไมต้องแอกขาทำไมต้องแอกอี
ครับ
ถามว่าถ้าเราไม่แหกขาแหกอีแล้วเราจะคลอดออกมาได้ยังไงแต่คนที่ผ่าท้องคลอดก็คือ มันเกินธรรมชาติของความเป็นจริง
ครับ
แต่ทุกวันนี้คือเทคโนโลยีมันทันสมัยว่าการที่บิดเบียนธรรมชาติสามารถทำได้โดยที่การว่าเอาชีวิตรอดไว้ก่อน
นี่ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ออกอ่าพระแม่พระแม่พระแม่เศรษฐีเนี่ยมากี่รุ่นกี่รุ่นแล้ว
พระแม่เศรษฐี หลายรุ่นนะครับถ้าถามว่าออกมาให้ใครบูชา ถามว่าออกมาให้ใครบูชา ก็ถือว่าทุกอย่างที่นี่พอออกมาแล้วคนมาบูชาทั่วเหมือนกันไม่ว่าไทยหรือต่างประเทศ
แพงไหมอาจารย์
ก็องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เฮ้ย องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แต่ไปอยู่ต่างประเทศองค์ละห้าพัน
ไปต่างประเทศองค์ละห้าพัน
ก็พูดเรื่องจริงนี่แหละ
นี่นะครับ
แต่จะดูไม่ได้ขายแต่เขาเอาไปขายในบ้านเขา อันนี้ก็แล้วแต่
อาจารย์ครับในในในต่างประเทศทำไมเขานิยมเครื่องรางลักษณะนี้หรือมันใช้ได้ผล
ถามว่าที่จริงแล้วเนี่ยถามว่า ใช่ว่าจะมีเฉพาะประเทศไทยท่านที่มีความเชื่อทุกประเทศมีความเชื่อแต่อาจจะแตกต่างกันไป
ครับ
แต่คนที่มีความเชื่อเหมือนประเทศไทยก็มีกว่าสองร้อยกว่าประเทศ
ครับ
ทำไมอาจารย์โอถึงรู้ก็อาจารย์โอเคยไปในรายการเกี่ยวกับช่องมูเตรูแล้วก็เล่าให้ฟังเพราะเขาอยู่ในช่องรายการอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยสอบถามก็เล่าให้ฟัง
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่าในหลักความจริงทำไมเราถึงรู้ว่าคนต่างประเทศศรัทธาเรื่องพวกนี้เพราะคนต่างประเทศมาหาเราและเราก็ไปต่างประเทศเหมือนกัน
ครับ
เราถึงรู้ ที่จริงแล้วเนี่ย
นี่
ในโลกนี้ไม่ว่าประเทศไหน มันก็หนีการเวียนว่ายตายเกิดไม่พ้นสักประเทศหนึ่งแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่มีเหมือนกันทุกประเทศในโลกนี้ก็คือรักโลภโกรธหลง
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์โอนะครับฟังนะครับ ไม่ใช่สาธิตนะครับเขาเสกกันอย่างนี้จริงๆนะครับคือถ้าใครถ้าใครฟังไม่ได้นะครับปิดช่องไปตั้งแต่ต้นเลยลืมบอกตั้งแต่หัวคลิปเลย
<laughs> ที่จริงแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ย หลายท่านถามอาจารย์โอว่าอาจารย์โอสายไหน
อ่า
อาจารย์โอบอกว่าอาจารย์โอตั้งดำตั้งขาว
ครับ
ทำไมอาจารย์ทำไมอาจารย์โอบอกว่าตั้งดำตั้งขาวแต่เราไม่ได้พูดถึงที่อื่นเราพูดถึงที่นี่
ครับ ครับ
ทำไมตั้งดำตั้งขาวอาจารย์โออยู่ในโลกของหยินหยาง
ครับ
หยินหยางแปลว่ากลางวันและกลางคืนตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับ
พ่อหรือแม่
ครับ
คืออะไรที่มองมุมกลับมันเป็นหยินมันเป็นหยาง
ครับ
นะครับแต่เราพูดถึงวิชาหรือพูดถึงสิ่งมีชีวิตหรือการดำรงอยู่ทุกวันนี้ก็คือกลางวันและกลางคืนที่เราดำรงอยู่
ครับ
กลางคืนมันก็มืดแต่มีแสงสว่างสอดแทรกออกมา
ครับ
กลางวันอยู่ในมุมสว่างแต่มีแสงสว่างมีแสงความมืดสอดแทรกออกมาเหมือนกันเปรียบเสมือนคนเราเวลาเดินแล้วเอาตามตัว
ครับ ครับ
ก็เนี่ยเห็นไหมเอามาอยู่ข้างล่างตั้งๆที่มือเราอยู่ตรงนี้แต่ทำไมเอามันอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันสะท้อนให้เราเห็นมุมกลับ
ครับ ครับ
ที่จริงแล้ว พูดตรงๆเลยในโลกนี้ไม่ ในโลกนี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในขณะนี้ไม่มีไก่ขาวบริสุทธิ์
ครับ
ไม่มีไก่ดำสนิท
ครับ
ไม่ว่าชั้นวรรณะไหนไม่ว่านักปฏิบัติที่ไหน
ครับ
ทำไมถึงกล้าพูดถ้าทุกคนมีรักโลภโกรธหลงก็ยังมีขาวดำอยู่
ครับ
ถ้าทุกคนยังมีโกรธมีเกลียดก็มีขาวดำอยู่สิ่งที่ไม่มีขาวดำคือพระอรหันต์พระบริษัทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ
ครับผมนี่นะครับ
เทวดาก็มีรักโลภโกรธหลง
เดี๋ยวเราจะมาฟังอาจารย์โอเสกนะครับ คือผม <laughs> คือคือใครฟังไม่ได้นะครับ ไม่ต้องฟังตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อาจารย์ถ้าเป็นสำเนียงใต้เอาเอาก่อนก่อนที่จะเสกจริงสำเนียงใต้เขาจะเอาไงอาจารย์ถ้าของใต้
สำเนียงใต้มันก็มีหลายอย่าง
ครับผม
ถ้าเสกไอ้ถ้าเสกเป็นเมตตานะครับ ไอ้นะเอ็ม
อ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรมันก็เก็บของเอ็มถ้าเสกเป็น
อ่ะ
ถามว่าในในสำเนียงใต้มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นสายมโนราเกี่ยวกับการลงนะเสกน้ำมันเสกแป้งตาหน้ามันก็มันก็มีเป็นภาษาสำเนียงใต้แต่ถ้ามาเสกอย่างนี้มันก็มีถ้าแบบแบบสั้นๆนะแบบสั้นๆเลยเนี่ย
อ่า อ่ะเดี๋ยว อ่าสั้นๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะเสกยาวนะครับอ่ะสั้นๆเลยครับอาจารย์
สั้นๆเลยนะ โอมนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีตายินดียาเอ็นดูอเห็นอรักอตักอหาอเมตตาอปราณีอยินดีอเห็นดูอลอพ่อแม่อาพุทธอย่อลือนาส่งกลางสายโมส่งกลางกว้าพุทธส่งกลางหน้าตาส่งกลางลังยาส่งกลางกะม่อมอุมารักอมอยู่นาภาคนาปินอยู่หัวใจเอออยู่สะดือออยู่ตีนางออยู่ตีนอนหรืออย่อลือรักนิดรักน้อยรักน้อยรักไอ้นานรักไอ้ตนรักไอ้ตาลรักไอ้นานรักไอ้ดอลอฮีฮีลอดอ พ่วง
อันนี้อันนี้ทะลึ่งแบบใต้
แต่เรื่องแบบใต้ก็ได้ที่จริงคาถานี้ก็เสกหน้าเสกอะไรได้หมดหรอก
ใช้ได้หมด
เพราะดอหีมันก็อยู่ในร่างกายหมดในร่างกายเราตั้งนั้นแต่แค่เวลาลงวิชาลงคาถานี่มันสามารถเลือกที่จะลงในลักษณะของคาถามากกว่าแต่การปลุกเสกอาจารย์โอคิดว่าในร่างกายเราเนี่ย ต่อให้จะดีหรือชั่วมันก็อยู่ในอาการสามสิบสองเหมือนกันถามว่าแยกกันออกที่ไหนอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังนะครับอาจารย์ครับเอาสัก
เสกอีแต่ว่าเสกอีดอตามตัวตามหัวตามหน้าได้ไหมได้หมดมันไม่เกี่ยวมันก็มันดีชั่วมันอยู่ที่อาการทั้งหมดในสามสองมันรวมกันอยู่มันไม่ได้แยกกันมันแยกกันเป็นอวัยวะแต่มันก็อยู่ในกาย
มันมันไม่มีของใดต่ำหรอกครับในโลกไม่มีของใดต่ำนะครับเรามาเปรียบเทียบกันเอง
มันไม่มีอะไรต่ำ การที่ต่ำหมายความว่าหนึ่งฆ่าคนตาย
อ่า
ทำร้ายพ่อแม่
อันนี้ต่ำ
ฆ่าตัวเองตายทำให้คนอื่นชิบหายอย่าไปยุให้เขาเลิกกัน
ครับ
มันบาป
ครับผม
เออ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะหันหน้าไปทางนู้นใช่ไหมครับ
ทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคนะครับฟังนะครับบทสวดที่ ถ้าใครฟังไม่ได้ปิดตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยอย่าได้ไม่ต้องเป็นข้อตกเถียงนะครับ
<laughs>
แต่แต่แต่ผมรู้
ก็มันก็มีหลายตำราหลายครูบาอาจารย์นะถ้ายกอย่างเราเสกโยนีเราเสกเป็นวิชาอีใหญ่ไปเลย
ครับ
นะครับเป็นสั้นๆไปเลยเป็นอีใหญ่ไปเลย
ครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอสักสิบนาทีเนี่ยจะเสกวัตถุมงคลชุดนี้เมื่อเมื่อเช้านี้อาจารย์เสกไปแล้ว
เอา อ่า อาจารย์เสกไปแล้วอาจารย์เสกไปชั่วโมงเสกวันเป็นชั่วโมงที
เดี๋ยวนี้ ฮะ
ทีสองชั่วโมงนั่งเสก มัน สามชั่วโมงเสกอยู่
โอ้เสียดายนะครับไม่ได้มา ถ้ามาเมื่อเช้านี้สบายแล้วครับวันนี้ติดปัญหาใหญ่ ของตัวเองครับ <laughs> อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาฟังนะครับ
อันนี้เอาแบบฉบับหลวงปู่ครูบากำเป็งผสมผสานเนาะเพราะมันมีวิชาเยอะอาจารย์ไม่รู้จะเสกตัวไหนดี
ครับผม ครับเอาเอาเอาที่ถนัดเลยนะครับเราจะฟังกันนะครับ
นะครับ <coughs> คือเราเวลาเสกของเกี่ยวกับวัตถุมงคลเกี่ยวกับกามาสูตรหรือว่าองค์เทพเทวาเนี่ยเราจะใช้คำว่าโอมเราไปเราไม่เราไม่ใช้นะโมตัสสะนะครับไอ้คำว่านะโมตัสสะแปลว่าตัดแล้วซึ่งกิเลสนะครับแต่ตามว่าคำคำคำว่าโอมเป็นตัวกิเลส
ครับ ครับ
คำว่าโอมคือเป็นอิทธิปฏิหารย์ที่เกิดความต้องการในสิ่งที่เรายังอยากได้อยู่ก็คือใช้คำว่าโอมนะครับ
ครับ
โอมนี่เป็นตัวแทนของคำว่าผู้ครองสามภพเนาะ
ครับ
สามภพใช้คำว่าโอ มเห็นไหมโอมศรีคเนสาโอมนมศิวะอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ครับ
แต่ในของฤาษีสมัยก่อนก็ใช้คำว่าโอมโอมนี่คือขอพรจากมหาเทพเป็นตัวนำเรื่อง แต่ถ้าสายพระพุทธพระสายพระก็จะใช้ตั้งนะโมสามจบหลักดับและซึ่งกิเลสก่อน แต่ตัวนี้เรายังเราต้องเรายังต้องการกิเลสเราก็ต้องใช้ตัวกิเลสมาเป็นตัว
ครับ
นะครับ <coughs> นะครับ ได้เลยใช่ไหมป่ะ
ครับ
โอมมักสุติจีถังมะเอสิดังยิลีเจ็ดดาวโอมเคลื่อนย้ายมหาพลังจักรวาลด้วยบารมีหลวงปู่กูบากำเปงมะอิตาอิติริติจิตติริติด้วยอนุภาพจิตเทพรวมดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุเข้าสู่สุญญตาย่อมทรงอิทธิปาฏิหาริย์อธิฐามิลึงกะโยกะโยนีวาสังวาสังมะมะโยกะสัมปติสัมปติโยกะมะอาสเนอุกะยะสะพุตังธัมมังสังกัง เปิดอภิญญาห้าสมาบัติแปดตะลุตะลวงจิตวิญญาณธาตุรู้ก้าเข้าสู่กายก้าเข้าสู่ปากก้าสตาทั้งมั่นเกิดเป็นพลังพลังทั้งมั่นเกิดเป็นอำนาจอำนาจตั้งมั่นเกิดเป็นเมตตาเมตตาตั้งมั่นเกิดเป็นมหาพลัง จิตสะอบตั้งมั่นอยู่ในสุญญตาย่อมทรงอิทธิปาฏิหาริย์อธิฐามิโอมพุทธวาอิมังดูดวิญญาณรูปนามนามรูปดูดสัพพะวิจาที่ศักดิ์สิทธิ์ในแสนโกฏจักรวาลเออิมะมะเออิ มะมะเอหิมามามักสุติจีถังมะเอสินางยิลีเจ็ดดาวลึงคะโยคะโยนีวาสังวาสังมะมะโยคะสัมปติสัมปติอุยะอะสะมะอาสเนโยคะสัมปติสัมปตินะมะปตายะเอนโดโปตายะอิติพระมิถายะธัมมกะ ธัมมกะทวะสกะมะอิหลงไหลมักสุติจีถังมะเอสินาง ยิลีเจ็ดดาว โอมคุกคุกอีแหกแยกอีเสน่ห์ติดตังหลงหีแยกแต่ตูดมนดูดดีดเรียกผัวมัดจิตหลงติดตังโอมดูดดูดมหาดูดดูดอีหีแหกไร่มนมาดูดดูดเอินดูดตองดูดก้าวดูดของดูดร่ำดูดรวยดูดซื้อซื้อดูดขายขายดูดขายให้ดูดขายดีดูดหัวกวยตอกมาตอกดูดหีแหกกูนี่โอมหีแหกมหาหีแหกแอกเรียกเงินแอกเรียกทองแอกเรียกเพชรนินจินดาแอกเย้ยฟ้าแอกตาดินแอกทำมาหากวยกินมนุษย์เดินดินมึงแอกแยกหยีสามตีอยู่ไม่ได้ร้องให้หามึงสวาโอมติดอีแหกดอกทองหีหมอยหีใหญ่กวยมักกวยเสือกมาแต่อีแอนรับกดรัดไว้ตุกใจคนฮักอีแหกดอกทองจองหองมีฤทธิ์กลูประสิทธิ์มีฤทธิ์ลือจาไว้วางกาก้นหีดีหมดบ่อวิมุตหยุดตันหากลานเข้าหากลึงเกลียเลียก้นด้าวก้นกระดกหมอยหีดอกปอกแตดไว้คนอยากได้บอกว่าดีในรูหีคนชอบซี่ดีจริงๆโอมร่ำรวยมหาร่ำรวยแอกอีให้รวยเอาน้ำกุนอาบเย็นหีเหม็นซี่จูบคนซื้อใจให้คนขายใจดีคุยกับอีซี่กันทุกมือให้คนซื้อรีบซื้อไวๆสามสิบสามหีควยขายดิบขายดี เอกอีเข้าบ้านนั่งนับแต่เอินโอมหีสวดอีเสกอีลงเลขอีลงยันหีลงคาถาปันหมอหีกันกระดอดันกันกันติดเย็ดอีกี้อีติดมึงตากวยมันติดมหันตวามาไวๆนี่แหละอีใหญ่ดีนะเอาก็เอามาเย็ดสีสัมปติสัมปติอิติโยนีวาลึงกะโยกะโยนีวาสังวาสังมะมะโยกะสัมปติกะกี่กะขี้กะหลงดูดขี้หลงขี้สองกลางมือขี้สองกลางตีนขี้อีกลางแตดขี้แตดกลางหมอยขี้ร้อยสามแป้งขี้นมสองเต้าขี้เต่าสองแขนขี้ฟันกลางปากขี้ดากกลางก้นขี้ตาสองเบ้าขี้เป่าสองหูขี้ดังสองรูดูดเข้าหมาขี้กายกูนี่อยู่กลางใจเขาไปกวยกันได้กินขี้ไกลหีใหญ่อยู่บ่ได้ร้องให้หลงกูหลงหากูเด้อหลงหลงกูเด้อหลงงูกี่กูเด้ออมสูบอมติดติดขี้หี อีมึงเด้ออีมัสมิงมหาเลเทมัตไออีมัสสังโอมติดโอมหีโตโอมมะติดอีโตโอมจะลังโตกูจะติดอีโตโอมมะกึกกึกโอมมะอึกอึกหีมึงดูอามดังจันตราติดสวัสดมนตรากูเตนกวาดอำนาจลือไกลชายใดได้ร่วมพิรมสมสู่อยู่มิวายติดสวัสดจนตายไม่จากมึงกลูกูจึงมาปัสสาด้วยมนปยาลังกสังโอมมัดโอมมุดโอมหยุดอยู่ดีลือนะอังนะองไวยนะเรไรไก่ฟ้าการะกอนะติดนะนะอยู่หนองหญ้าแฝกใจใดได้ลงไปแดกใจนั้นต้องติดตึมออกันนะอตมตม โอมรารีมหารารีสามสิบสองหีแห่ห้อมล้อมกวยขายดิบขายดี ตอกกวยกลับบ้านสำราญใจกูหีเป็นเนื้อกวยเป็นเอ็นมาเย็ดกะเล่นปฏิโสวามิดอดาดิดีหอหาหิหีหีหาเหหาเฮหามะมะมามาสวาโอมติดหีกามิบกวยติดจนตาย พ่วง นะครับพอเป็นสังเกตด้วยนี่
อันนี้พอเป็นสังเขปนะครับ
<laughs> นะครับวิชามันมันหลายอย่างมันมีหลายอย่างหลายที่
ครับ อาจารย์อาจารย์ถ้าคนคนนอกเขาจะมองเป็นทะลึ่งไหมหรือถ้าคนรู้เขาไม่ทะลึ่ง
ถามว่าหลักความจริงแล้วเนี่ยมันต้องต้องตามความเข้าใจ
ครับ
การที่เรามาถ่ายทำอย่างนี้อาจารย์โอมันมันก็ดีเหมือนกัน
ครับ
ที่จริงแล้วจุดมุมมองมันอยู่ที่คนมากกว่า แต่หลักความจริงถ้าเราทุกคนพินิจพิเคราะห์พิจารณาเนี่ยปัญญามันก็เกิดเพราะว่าทุกคนที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้เนี่ยผ่านการผ่านกามสุตรามาหมดเลย
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรกันพ่อแม่ไม่เอากันมันก็ไม่มีเราและคุณจะไปไปดูถูกสิ่งเหล่านี้อ่าทำไม
ครับ
บางคนไม่เข้าใจหาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสายดำถามว่าทุกวันนี้ที่มันกล้ากันตายไม่เพราะอีเพราะดอเหรอ
ครับ
ถ้าเสียยอมจ่ายเงินคุณนายยอมจ่ายเงินไม่เพราะอีกับดอเหรอ
ครับ
ทุกวันนี้
ครับ
แล้วทำให้เรามีชีวิตมานั่งพูดกันอยู่ได้ไม่เพราะอีกับดอเหรอ
ครับ
แต่การที่เราเกิดมาแล้วเราจะไปภพภูมิไหนเราไปสู่ในสถานะไหนก็อยู่ที่เราเลือกได้ในขณะนี้ตอนที่เราเป็นมนุษย์นี่แหละจะ
ครับ
บรรลุธรรมจะไปพระอรหันต์จะไปเป็นเทวดาจะไปเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อก็อยู่ที่ การที่เราเกิดมาแล้วนี่แหละ
ครับผม อยู่ตรงนี้
การที่เราเกิดมาแล้วเราเลือกเกิดได้ในคราวต่อไป
ครับผม
แต่หลักความจริงแล้วเนี่ย ทุกคนมีรักโลภโกรธหลงเนี่ยรักโลภโกรธหลงของกามตุตราของวิชาอาคม ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย
ครับ
สำคัญที่สุดในของคำว่าสายเสน่ห์เลยอาจารย์โอว่าสู้วิชาตัวนี้ไม่ได้ทั้งหมดเลย ก็เสน่ห์แปลว่ารักแปลว่าเอากัน
อ่า
เมตตาแปลว่าสงสาร
ครับ
มหานิยมแปลว่าชอบ
ครับ
เสน่ห์แปลว่ารัก ได้ถามว่าคนทุกคนต้องการอะไรในปัจจุบันนี้
ครับ
สามประการนี้ต้องมีในวิชา
ครับ
<coughs> การลงหน้าหน้าทองเนี่ยก็เรียกเป็นเมตตามหานิยมได้นี่
ครับ
นะครับสาลิกาลิ้นทองเป็นวาจาเกี่ยวกับเรื่องคำพูด
ครับ
แต่ถามว่าเสน่ห์จริงๆแล้วมันแปลว่ารักถ้าแปลว่ารักมันต้องเป็นกามสุตรา
ครับ
ถ้าไม่มีกามสุตราไม่มีหรอกเสน่ห์อื่นนะที่สู้ มันไม่มีเสน่ห์ตัวไหนที่สู้เสน่ห์กามสุตราได้ทั้งหมด
ครับ
เพราะครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนเหนือกลางอีสานใต้อาจารย์โอคิดว่าต้องต้องคิดเหมือนอาจารย์โอแน่นอนนะ
ครับ
อาจารย์ว่าหลายท่านต้องคิดเหมือนอาจารย์โอนอกจากสายอื่นแต่แปลกสายร่างทรงก็จะแอนตี้สายนี้ว่าสายดำ
ครับ ครับ เออ อ๋อ สายร่างทรงแอนตี้สายนี้ว่าเป็นเออแปลกดีเหมือนกันนะครับ
ก็ก็ก็มีจริงๆ
ครับผม
พ่อลูกศิษย์อาจารย์โอเล่าให้ฟัง
ครับ
บางคนเอาของอาจารย์ไปบูชาพอไปเจอร่างทรงเอาไปโยนทิ้งคลอง
ครับ
เฮ้ยสายดำนะอย่ามาเล่นนะลูก
ครับ
ทั้งๆที่คุณขายบริการอยู่แต่คุณมาเอ็นที่คุณบอกว่าของเหล่านี้เป็นสายดำแต่คุณตามานบริการเนี่ยไปเด้าผัวก็อยู่เนี่ยมันไม่ดำฝ่าอยากจะถามก่อนสักคำสิ
ครับผม
เออ สรุปแล้วเนี่ย ให้มั่นใจก่อนที่จะเชื่อและศรัทธาไม่ว่าท่านจะไปตำหนักไหนท่านจะไปที่ไหนหรือท่านจะบูชา อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกำลังใจที่จะเดินต่อเนี่ยให้พินิจพิเคราะห์พิจารณาก่อนให้มีความเชื่อและความศรัทธาความจริงใจต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นๆก่อนไม่ว่าที่ไหนนะครับ ต้องมีตัวนี้เข้ามาก่อนต้องมีคำว่ายึดมั่นถือมั่นในความเชื่อความศรัทธาของตัวเองก่อน
อ่า
นะครับแต่ว่าห้ามอมอายก็แค่นั้นนี่เอง
อ่า
อืม ถ้าคน ถามว่า ในศาสนพิธีในการสักยันต์หรือบูชาวัตถุมงคลเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าจะให้ทุกคนนะที่จะมาหาที่จะมาสักนะ
อ่า
มันเพราะอะไร
ครับ
บางคนเนี่ยถามเข้ามาแต่ยังไม่เชื่อ
ครับ
แต่ด้วยความอยากได้อยากสำเร็จอยากสักแต่อาจารย์โอไม่สักให้ก็มี
คือ
เพราะคุณยังไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยว่าอะไรมันคืออะไรแล้วคุณจะสักคุณอยากรวยมันเป็นไปไม่ได้แล้วสักปั๊บจะได้รวยมันเป็นไปไม่ได้นะครับทุกวิชาต้องมีองค์ประกอบแต่สิ่งเหล่านี้เป็นฝันและกำลังใจ
ครับ ครับ
เป็นอิทธิปาฏิหาริย์เป็นหนึ่งช่องทางที่ทำให้เรามีกำลังที่จะเดินต่อ แน่นอน
นี่นะครับ อาจารย์โอคือผมจะไปสำนักไหนนะครับสำนักทุกสำนักนะครับท่องคาถาบทนี้ได้มันเกิดอะไรอาจารย์
มันเกิด
มันมันเป็นอะไรขึ้นว่าแต่ละสำนักก็ท่องได้หมดไม่ว่าจะ
ก็ก็อาจารย์โอกล้าพูดว่าต่อให้ไปหาอาจารย์ไหนในประเทศไทยที่ที่เขาเป็นครูเสน่ห์จริงๆนะพูดถึงครูเสน่ห์เราไม่พลาดพิงไกล
ครับผม ครับ
แต่เมื่อกี้ที่พูดทำไมสายร่างทรงถึงพูดว่าของเหล่านี้เป็นสายดำไม่ไม่ใช่ทุกคน
ครับ
อาจารย์ไม่ได้โทษร่างทรงทุกคนแต่โทษร่างทรงที่พูดกับลูกศิษย์อาจารย์
ครับ อ่า
อาจารย์โทษคนนั้น
ครับ
ไม่ว่าคุณเป็นใคร
ครับ
เพราะไม่เกี่ยว
อาจารย์สายเสน่ห์ได้หมดคาถาบทนี้พวกนี้
สายเสน่ห์ส่วนมากจะมีวิชาพวกนี้แต่อาจจะต้องเสียงดังหรือไม่เสียงดังอาจารย์ไม่รู้แต่ถ้าอาจารย์โอไม่อุบอิบ
ท่องเสียงให้ดังเลย
ก็เราของจริงอ่ะเรามั่นใจอ่ะถ้าเราอายครูแล้วมันจะได้วิชาได้ไง
ครับผม นี่นะครับ
สมมติเทวดานั่งฟังอยู่อาจารย์โอมึงยังกลัวคาถากูเลยแล้วมึงเอามาต้องงุบมิบงุบมิบแล้วมึงไม่กล้าที่แสดงออกแล้วมึงอย่าเอาของกูไปใช้ดีฝ่า
ครับ
อาจารย์โอถือว่า ถ้าคิดจะเป็นนักรบก็อย่ากลัวตาย
อ่า
ถ้าคิดจะเป็นนักมวยก็อย่าระแวง
ครับ
ถ้าระแวงก็โดนแพ้ตั้งแต่ขึ้นเวทีแล้ว
นี่นะครับ
เป็นนักรบก็ก็ก็จะตายตั้งแต่ลงสนามแล้วเพราะกลัวอยู่
นี่อาจารย์ครับไหว้ครูวันไหน
ไหว้ไหว้ครูวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกมีนานี้นะครับเชิญชวนทุกท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกพ่อร่างแม่ร่างเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าไก่ละหายอีกับดอถ้าไก่ว่าหีกับดอเป็นของต่ำเป็นของลามกสกปรก
ต้องไปตัดทิ้ง
ก็ไม่ต้องไปเด้ากัน
<laughs>
ไม่ต้องไปเย็ดกัน
อ่า ครับ
ก็ไม่ต้องไปเด้ากัน
ครับผม
คุณไปเย็ดไปเด้ากันทำไมอาจารย์โอพูดอาจารย์ไม่ได้พูดลามกไม่ได้ไปคิดลามกกับใครสกปรกกับใครแต่เราพูดถึงวิชาแล้วก็พูดถึงเรื่องจริงหลักความจริงจะเป็นพระอรหันต์ได้ก็ต้องผ่านการเกิด
ครับ ครับ หลักความจริง ครับผม ครับผม
จะเป็นพระสัมมาก็ก็ผ่านการเกิดเจ้าชายสิทธัตถะก็ก็มีเมียมีลูกอาจารย์โอไม่ใช่ไปลบหลู่บ้องสูงแต่พูดเรื่องจริง
ครับผม ครับ
เอ้านั่นจะมาจากไหนจะมาจากกอไม้ไผ่มันเป็นไปไม่ได้
ครับผม
ไอ้พูดเรื่องจริงนี่แต่ไม่ค่อยมีใครเอาเรื่องนี้มาพูด อาจารย์โอนี่แหละพูดพูดเรื่องจริง นะครับไม่มีใครกล้าเถียงหรอกว่าไม่จริงอ่ะขนาดคนที่แอนตี้เรื่องนี้อ่ะตัวตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยมาแอนตี้ส่วนมากคนไทยเราชอบแอนตี้ตามกันถ้าอะไรที่เขาว่าดีจะดีตามเป็นกระบวน
ครับ
อะไรที่เขาว่าไม่ดีจะดราม่าไปเป็นกระบวน ถามว่าเนี่ยถ้าไม่มีหีมีดอเนี่ยคุณจะมาจากไหนเนี่ย
ครับ
หีแปลว่าแม่กระดอแปลว่าพ่อ
ครับ
แล้วมันต่ำตรงไหนถ้าคุณคิดอย่างนั้นเท่ากับว่า คุณกำลังลบหลู่
ปรามาส
ปรามาส
ครับผม
ของอ่าก็เรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็บรรพบุรุษของตัวเอง
ครับ
<laughs> ก็ปรามาสอีปรามาสดอแล้วคุณก็มีหีมีดอแล้วคุณจะปราปรามาสอะไร
นี่ ครับ
สรรพสัตว์มันก็เด้าอยู่บนถนนแต่มนุษย์เราอ่ะทุกวันนี้ต่างชาติอาจารย์ว่าเขาก็เด้าอยู่บนถนนนะล่าสุดออกข่าวเด้าอยู่ใจทะเลข้างโขดหินอืม
ครับ ครับ
มันก็เยอะแยะไปแหละไอ้คนเด้ากันในป่าก็มีแต่ใครจะไปบอกใครล่ะว่าฉันเด้ากันมันไม่นี่หรอกแต่เราความจริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเราอะไรเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเพราะประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมอัจฉริยธรรม
ครับ
มีประเพณีกรรม
ครับผม
ประเทศไทยที่อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะสามประการนี้แหละ
ครับ
วัฒนธรรมประเพณีกรรม หรือว่าพิธีกรรมนี่แหละ
ครับ
มันทำให้เราอยู่ได้
นี่นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์โอครับติดตามที่เพจอะไรครับอาจารย์
ครับสาธุ มหาเสน่ห์มนตรานะครับผมแล้วก็ Facebook ก็อาจารย์โอครูบ้านเทพนิมิตนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สาธุ